ค่ะ กลุ่มเรานะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มสามนะคะกลุ่มย่อยก็คือกลุ่มซุมเฮาเมาส์แตกนะคะวันนี้จะมา ในนำเสนอในเรื่องของข้อห้านะคะมารยาทในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับรายการซุมเฮาเมาส์แตกเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะมา อ่า พูดถึงเรื่องอะไรดีนะคะพี่ฝน
อืมเกี่ยวกับ
เออวันนี้
อะไรนะที่
มีข่าวอะไรใหม่ๆไหมคะมีข่าวอะไรใหม่ๆไหม
มี ตอน ตอนเช้าเลยน้องโอพอดีพี่ก็เปิดเฟซบุ๊กเจอพอดีมันจะมีดาราในดวงใจของพี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้น้องโอเราไปรับชมกันดูไหม
นะคะ อืม อ๋อเมื่อเช้าข่าว ข่าวสดใช่ไหมคะมีรายการอยู่รายการหนึ่งนะคะลงรายการโซเชียลมีเดียให้เราเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะได้เห็นในอ่า วี ที อาร์ นะนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพราว
สวัสดีค่ะหนูหน
คุณพราวคะวันนี้
ู
ทางร้านของเรามีกระเป๋ากระเป๋าล็อตใหม่มานะคะ ขอเชิญดูได้เลยนะคะ กระเป๋าล็อตนี้ กระเป๋าล็อตนี้มาใหม่จากออสเตรเลียเลยนะคะ มีสองยี่ห้อเลยนะคะ
พี่ฝนสังเกตนะคะ
มีพราด้าแล้วก็
สังเกต วี ที อาร์เนาะ
ชาแน ล
อืมที่เราดูว่าเรื่องจริงเป็นยังไงลองลองดูนะคะแล้วเราก็
คุณพี่สนใจใบนี้นะคะสวยมากเลยสีสุดฤทธิ์
วิเคราะห์ข่าวกันว่า
อุ้ยใบนี้ใบนี้สวยจังเลยค่ะ
ข่าวที่เราดูใน วีทีอาร์เป็นยังไงเนาะ
อุ๊ยตายแล้วคุณน้องคะ
ดาราประจำตัวของพี่นะ
ใบนี้คุณพี่ถืออยู่นะคะ
ดูภาพนะคะนิดนึง อืม
อุ้ยแต่ว่าคุณน้องสนใจใบนี้ค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นดาราใช่ไหมคะ
ชาแนล
อ๋อเป็นภาพดาราใช่ไหมคะ
นะคะสีแดงอะค่ะ
อืม
คุณน้องคะพี่พราวพิชยาคุณน้องรู้จักไหมคะ
อ๋อน้องพราวกับน้องพราว
โอ้น้องพาวที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกั้นนะคะ
โอ ค่ะ
วิตายแล้วบ้านคุณน้องคงจะ
ทำไมคะคุณน้อง
ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงใช่ไหมคะถึงไม่รู้จักพราว
ท่านผู้ชมสังเกตนะคะคลิปนี้จะเป็นน้องพราวกับน้องคลาวนะคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกค่ะพอดีคุณน้องมีสตางค์เยอะค่ะก็เลยอยากจะได้ใบนี้ค่ะ
คุณพี่จองก่อนนะคะ
แต่คุณน้องมีตังค์ซื้อนะคะ
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว
อุ๊ย
คุณน้องคะ ถ้าอยากได้ก็ คุณพี่ยกให้ค่ะไม่อยากจะแลกกับ กับ ไม่อยากจะพูดเดี๋ยววันหลังพี่มาช็อปใหม่นะคะวันนี้พี่
อ๋อ ค่ะ
สองหมื่นก็มีตังค์ให้รูดค่ะ
อ๋อค่ะ
เอ่อตอนนี้สตังค์ไม่พอค่ะเดี๋ยวไปเอาบัตร
ดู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 
เอ ที เอ็ม มาก่อนนะคะ
สังเกตสังเกตคนถ่ายสองคนนะคะที่ที่มีข่าวนะคะสังเกตดูนะคะนักท่องเที่ยวสองคนนะคะ เออนักท่องเที่ยวมาใช่ไหมคะอ่าฝนพี่ฝนสังเกตดู
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพกลับมาที่ห้องส่งนะคะเดี๋ยวตัดภาพกลับมาแล้วนะคะอ่าท่านผู้ชมดูนะคะภาพนี้เป็นการส่งผ่านโซเชียลลงออนไลน์นะคะ เป็นยังไงคะเป็นภาพที่ทุกคนสนใจไหมคะดาราชื่อดัง นะคะเรื่องที่ไม่ดีชอบมากนะคะ แล้วเราก็อยากรู้ข้อเท็จจริงนะคะว่าเป็นยังไงแต่ลง YouTube พาวตบกับ พลาว กลางห้างดังแย่งกระเป๋าใบเดียวนะคะลงข่าวโอ้โหเป็นไงคุณฝน
โอ้ภาพพจน์ไม่ดีเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณจากคุณฝนดูใน YouTube ในอะไรที่เขาลงไปเนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างคะภาพที่ออกมา
ค่ะมันก็แบบที่ว่าก็ไม่สมควรเนาะ เป็นดาราด้วยนะ แล้วก็สื่อออนไลน์ก็จะออกเรื่องจริงเรื่องเรื่องจริงเรื่องเท็จยังไงก็ไม่ไม่ทราบค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาชี้แจงโดยเราจะขอเชิญนักเชิญดารานะคะที่เป็นข่าวใน YouTube นะคะว่ามาชี้แจงเรื่องความเป็นจริงว่าเป็นยังไงนะคะขอเชิญคุณคลาวและคุณพาวเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะคะระหว่างคุณคลาวและคุณพาวนะคะ อ่ะ เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะภาพที่ออกมาในในในรายการข่าวสดหรือว่า YouTube ที่ว่าข่าวคุณพลาวกับคุณคลาวเนี่ยตบกันแย่งกระเป๋าจริงจริงยังไงอ่าเราอยากทราบนิดนึงค่ะ
อ๋อ อันนี้พาวต้องออกตัวก่อนเลยนะคะว่าข่าวที่ออกไปเผยแพร่ออกไป ไม่จริงค่ะพาวทั้งสวยน่ารักโลกสดใสขนาดนี้ไม่มีทางที่จะไปทำอะไรที่มันดูแบบแล้วอืมนะคะ ส่วนน้องคนนี้เขาก็แค่เอ่อ ดึงนิดนึงน้องเขาก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะคุณน้องขา
ใช่ค่ะไม่เอ่อเหตุการณ์ที่เอ่อปล่อยคลิปออกมาไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ก็เลยอยากจะฝากนะคะเพื่อนๆที่ใช้สื่อนะคะ
ค่ะ
ไปเผยแพร่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ คนก็จะมองพราวว่าอืม ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องขอให้ระวังนิดนึงนะคะในการใช้สื่อนะคะ
ค่ะทางรายการซุมเฮาเมาส์แตกนะคะก็ ให้คตินิดนึงนะคะในเรื่องของฐานละเมิดแล้วก็มารยาทในการลงโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นการผิดกฎหมายนะคะในเรื่องของแพ่งและพาณิชย์ในมาตราที่ สี่ สี่สองสาม นะคะ และมาตราที่ สามสิบห้า นะคะ ซึ่งซึ่งเป็นการละเมิดหรือเป็นการกล่าวร้ายผู้อื่นโดยไม่ไม่เป็นจริงตามที่ ที่ที่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเหตุทำให้ได้รับความเสียหายและเสียชื่อเสียงนะคะ ในการดำรงชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวตัดเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ จบแล้วค่ะ
อาจารย์ค่ะ ให้ความสุขกับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะพร้อมไหมคะ นกไก่ยาง นกไก่ยาง มันยืนอยู่กลางทุ่งนา มันยืนอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา แล้วก็ปลาปลาปลา ปลาปลาปลา กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกัก กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกัก แล้วก็ปลาปลาปลา แล้วก็ปลาปลาปลา ค่ะ